นะครับ เซตเครื่องเสียง เอ็กซ์ ทู Sound นะครับ กับเซตแรกเป็นตู้เบส ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะฮะ กับเสียงกลาง สี่ ใบ เดี๋ยวเสียงกลางมีมาเพิ่มนะครับ รับงานคาราโอเกะ งานพิธี งานเลี้ยง งานแห่งานทุกงานรับหมด กับเซตที่สองจะเป็นตู้เบส สิบแปด นิ้ว แปด ใบนะครับ กับเสียงกลาง สิบสอง นิ้วเหมือนกัน สี่ ใบ งานศพงานพิธีงานบวชรับหมดทุกอย่างครับ จะเป็นใช้ไฟบ้านหรือเป็นไฟปั่นก็มีเครื่องปั่นนะครับ สนใจที่จะจ้างไปเปิดงานไหนก็ทักทายมาได้ หรือจะเอาสองเซตนี้เปิดงานเดียวก็ได้ครับ เอาสองเซตนี้ไปลงงานเดียวกันก็ได้ ไม่มีปัญหา มีเซตไฟพาไว้สำหรับงานคาราโอเกะก็มีนะครับ งานคาราโอเกะ งานเกษียณงานอะไรที่จะมาเร็วๆนี้ก็มีครับผม ติดต่อมาได้เลยครับ สวัสดีครับ